สวัสดีครับผมนายเทพบุญเพ็งรองปวส 1/1เลขที่6ครับวันนี้จะมา ตรวจสอบความคืบหน้าวงจร ปลั๊กกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าครับ ไฟขั้วแบต ไฟขั้วบวกแบตเตอรี่ มายัง สวิตช์กุญแจ ขั้วที่2ครับ จากสวิตช์กุญแจขั้วที่2มายังฟิวส์ 7.5 แอมป์ ACC จากฟิวส์ 7.5 แอมป์ ACC มายัง 4S ขั้วที่6จาก 4S ขั้วที่6มายังปลั๊ก D37 ขั้วที่3เอ้ย ปลั๊ก D37 ขั้ว13ปลั๊ก D37 ขั้วที่13มายังปลั๊ก D38 ขั้วที่19เข็มหมุดอยู่ไหนวะ เบียร์มีเข็มหมุดปะ เข็มหมุด จากปลั๊ก D38 ขั้วที่19มายัง ปลั๊ก D12 ขั้วที่8จากปลั๊ก D12 ขั้วที่8เลือกเป็นข้างซ้าย มายัง ปลั๊ก GD1 ขั้วที่13 GG1 ขั้วที่13ไหนวะ เดินตาม คอมปลั๊ก มายังปลั๊ก DG1 ขั้วที่12มายัง ปลั๊ก D12 ขั้วที่4กดอัพขึ้น
ครับ